มาฟังสรุปนิยายเสียงตำนานเทพกู้จักรวาล ตอนที่ 46 มังกร ฉินมู่ยื่นมือไปคว้าจับมาหนึ่งตัวแล้วค่อยๆกัดกินมันอย่างระมัดระวังมันมีรสชาติเผ็ดร้อนที่ร้อนแรงยิ่งกว่าเหล้าขาวของคนแล่เนื้อความรู้สึกถึงแผดเผาพลุ่งพล่านในท้องของเขาทำให้ปราณชีวิตของเขาคึกคักขึ้นมาเป็นพิเศษเมื่อโคตรปราณชีวิตหนึ่งรอบเขาก็พบว่าฤทธิ์ยาของสิ่งนี้คล้ายคลึงกับฤทธิ์ยาเซียนเสริมชีวาซึ่งสามารถเสริมสร้างพลังวัดปราณชีวิตแต่ถึงอย่างไรมันก็ไม่แรงฤทธิ์เท่ากับยาเซียนเสริมชีวาของเขาสิ่งนี้เป็นสัตว์หรือพืชกันเนี่ย ฉินมู่จับอีกตัวมาดูและเห็นว่าสิ่งมีชีวิตนี้ไม่มีดวงตาแขนขาและรูหูรูปากพวกมันต้องใช้หนวดระยางบางหวิวดูดซึมสารอาหารจากมอสเรืองแสง ดังนั้นฉินมู่จึงตัดสินไม่ได้ว่ามันเป็นสัตว์หรือพืชเขากินมันแค่ตัวเดียวขณะที่ฮู่หลิงเอ๋อไล่งับกินจนสมใจเมื่อเดินลึกเข้าไปอากาศก็เย็นลงไม่รู้ว่าลงมาลึกเท่าไรพวกเขาได้ยินเสียงน้ำไหลระริกรื่นปรากฏว่าเบื้องหน้ามีกระแสธารเล็กๆใสเย็นไหลออกมาจากผนังภูเขาและมีปลายักษ์ย้ายที่ปราศจากดวงตาอาศัยอยู่ในบ่อปลายธารน้ำเล็กๆนั้นปลายักษ์พวกนี้ยังสามารถส่งแสงเรืองหากว่าพวกเขาต้องการเดินทางไปต่อจะต้องข้ามบ่อน้ำนี้เพื่อไปยังฝั่งตรงกันข้าม ปลาพวกนี้ดุร้ายมากพวกมันจะกระโดดกัดใส่ทุกเสียงที่มันได้ยินพละกำลังมันก็ร้ายกาจฮู่หลิงเอ๋อกระซิบกระซาบข้าจะโยนก้อนหินไปทางโน้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของปลาพวกนี้พวกเราต้องรีบฉวยโอกาสข้ามบ่อไปเมื่อนางบอกแผนการกับฉินมู่ นางก็จับก้อนหินด้วยอุ้งเท้าหน้าแล้วเขวี้ยงไปไกลๆด้วยกำลังแรงเมื่อก้อนหินปะทะกับผนังภูเขาปลายักษ์ไร้ตาเหล่านั้นก็กระโจนขึ้นเหนือน้ำและสะบัดหางไปมาในอากาศครีบทั้งสี่ของพวกมันกางออกดูราวกับปีกใหญ่ๆสี่ปีกและพุ่งเข้าใส่จุดกำเนิดเสียงอย่างดุร้ายตอนนี้เลย ฮู่หลิงเอ๋อนำฉินมู่วิ่งตะลุยไปอีกฝั่งของบ่อนม้าระหว่างที่กำลังรีบเร่งเด็กชายก็ได้ยินเสียงเคี้ยวกัดกรุบกรับและเห็นปลาเหล่านั้นพุ่งปะทะผนังกัดผนังหินโบเป็นรูใหญ่ด้วยปากดุๆของพวกมันหินภูเขาอันแข็งแกร่งทนทานขนาดนี้กลับยุ ย่อเหมือนเต้าหู้ในปากของพวกปลาประหลาดหากว่าพวกมันงับมนุษย์แทนหินผลลัพธ์คงน่าขนพองสยองเกล้าเกินจะจินตนาการเมื่อหนึ่งคนและหนึ่งจิ้งงอจอกวิ่งไปสุดอีกฝั่งของบ่อน้ำปลาประหลาดเหล่านั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของพวกเขาแล้วกระพือครีบของมันเปลี่ยนทิศทางหันมาไล่กระโจนใส่ตามข้ามาคุณชาย ฮู่หลิงเอ๋อถลันเข้าไปในทางเดินทะลุต่อที่อีกฝั่งของบ่อฉินมู่รีบรุดตามทางนี้ไม่กว้างขวางมากมายปลายักษ์พวกนั้นจึงใช้ครีบโบยบินตามมาไม่ได้พวกมันใช้ครีบทั้งสี่ต่างขาแล้ววิ่งไล่ตามฉินมู่และจิ้งจอกน้อยในทางผ่านนั้นแบบนี้ยังเรียกปลาได้อีกหรือฉินมู่ขนลุกวาบแล้วรีบวิ่งตามฮู่หลิงเอ๋อปลาประหลาดพวกนั้นไล่ตามพวกเขามาได้สักระยะต่อเมื่อไม่อาจตามได้ทันพวกมันจึงกลับไปบ่อน้ำที่ซุ่มซ่อนของมันฉินมู่ระบายลมหายใจโล่งออกเส้นทางเบื้องหน้าขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งพวกเขามาถึงถ้ำที่มีลักษณะคล้าย เครื่องเป่าทองเหลืองทันใดนั้นแสงอาทิตย์ที่เป็นริ้วคลื่นเนื่องจากส่องผ่านผิวน้ำก็ฉายลงมายังเขาทำให้ฉินมู่เงยหน้าองดูและตกตะลึงกับภาพที่เห็นเหนือศีรษะของเขาคลื่นน้ำลูกแล้วลูกเล่ากระเพื่อมผ่านไปเขาเห็นกระทั่งฝูงลาที่แหวกว่ายในมวลน้ำเหนือหัวเขามีแม้กระทั่งเต่าทองคำมีปลาตัวใหญ่เท่าเรือและสัตว์ประหลาดในแม่น้ำที่ตัวใหญ่ยักษ์ปลาใหญ่ตัวนั้นตื่นเต้นหิวโหยเมื่อมันเห็นฉินมู่และจิ้งจอกน้อยมันอ้าปากอันเต็มไปด้วยเขี้ยวแหลมคมกระโจนงาบใส่พวกเขาทว่ามันกลับปะทะเข้ากับกำแพงน้ำล่องหนและก่อน พัดเด็นกลับไปปลายักษ์นั้นสะบัดหัวของมันอย่างมึนงงแล้วจึงยอมว่ายจากไป แม่น้ำหยงที่นี่คือก้นแม่น้ำหยงฉินมู่มีสีหน้าพิลึกแม่น้ำหยงอยู่บนหัวพวกเราแต่น้ำก็ไม่ร่วงลงมาท่วมที่นี่เมื่อมองไปข้างหน้าใจเขาก็เต้นทันทีเมื่อเห็นเสามังกรเรียงรายเป็นสองแถวปรากฏอยู่ไม่ไกลเสามังกรเหล่านั้นแต่ละเสาล้วนใหญ่โตมหึมาและสูงหลายสิบวาตั้งค้ำน้ำอยู่ใต้แม่น้ำยอดของเสามังกรเหล่านั้นแต่กับมวลแม่น้ำเบื้องบนส่วนพื้นใต้เสาล้วนลาดปูด้วยหินอ่อนสีขาวเมื่อมองตามทางเดินปูหินอ่อนเขาก็เห็นกลุ่มปราสาทราชวังปรากฏอยู่เบื้องหน้าไกลราว110 วาปลูกสร้างอยู่ระหว่างสา หามังกรเสามังกรเหล่านั้นปักล้อมรอบกลุ่มปราสาทและค้ำยันต้านน้ำไม่ให้ไหลลงมาท่วมที่นี่แต่ถึงอย่างไรราชวังหลายหลังก็พังพินไปบ้างแล้วที่นี่คง เกิดเหตุร้ายอะไรสักอย่างที่แปรเปลี่ยนกลุ่มปราสาทราชวังให้กลายเป็นซากปรักหักพังฮู่หลิงเอ๋อกระโดดไปรอบๆก่อนที่จะหยุดลงเบื้องหน้าซากโบราณของราชวังฉินมู่เห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังกระดามกระด่างที่วาดเขียนไว้บนผนังอันพังลงไปครึ่งหนึ่งภาพนั้นแสดงอผู้อาวุโสเสียรมังกรเชื้อเชิญแขกเหรื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงแขกเหรื่อของผู้อาวุโสเสียรมังกรก็ล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิตพิสดารมีทั้งผู้เฒ่าหลังเต่าหญิงสาวที่มีหางเป็นงูนักบวชและแม้กระทั่งมนุษย์ครืน เสาพังลงมาพอดีเกือบจะทับใส่ฉินมู่และจิ้งจอกตัวน้อยจนบี้แบนฮู่หลิงเอ๋อมาถึงโถงใหญ่ซึ่งหักพังไปครึ่งค่อนแล้วกล่าวนี่คืออาทิตย์ที่ข้าเจอหนังสือโบราณฉินมู่เดินเข้าไปใกล้ๆในโถงอันปรัดกอหักพังนั้นฉินมู่เห็นห้องลับหินห้องเล็กๆสร้างเจาะเข้าไปในกำแพงประตูหินอันเคยปิดซ่อนมันพังหายไปเรียบร้อยแล้วมิน่าล่ะฮู่หลิงเอ๋อถึงค้นพบห้องลับนี้หากว่าเจ้าเข้าไปข้างในต่อมันมีสิ่งอันตรายมากๆอยู่นะฮู่หลิงเอ๋อชี้ไปยังซุ้มประตูสูงลิ่วข้างหน้านั่นและพูดด้วยน้ำเสียงสั่นมันน่ากลัวสุดๆฉินมู่มองผ่านทางเดินลอดซุ้มประตูนั้นเห็นราชวังอีกหลังที่ซ่อนอยู่วังนั้นดูยังสมบูรณ์อยู่มากและไม่มีอะไรหักพังแต่ที่แปลกก็คือเหมือนกับมีหมอกหนาทึบคลี่คลุมปิดบังสิ่งที่อยู่ในวังนั้นฉินมู่เขม้นมองก็เห็นนอไม่ถนัดว่าสิ่งนั้นคืออะไรเขารู้สึกแต่เพียงว่าราชวังนั้นเหมือนลอยเลื่อนอยู่ในหมอกเผยให้เห็นแค่เค้าโครงในนั้นมีคนที่น่ากลัวอยู่ฮู่หลิงเอ๋อกล่าวด้วยเสียงสั่นเมื่อเจ้าไปถึงประตูเจ้าจะรู้สึกถึงออร่าของเขาตอนนั้นแหละเจ้าจะต้องขาอ่อนยืนไม่ได้เลยฉินมู่เดินต่อไปข้างหน้าฮู่หลิงเอ๋ ก็รวบรวมความกล้าตามหลังเขาไปเมื่อพวกเขาไปถึงหน้าซุ้มประตูฉินมู่ก็รู้สึกได้ถึง รัศมีอันร้ายกาจรุนแรงที่แผ่มาปะทะใบหน้าของเขาทำให้เขาตัวสั่นเทิ้มด้วยความกลัวเหมือนกับว่าเขาเห็นท้องฟ้ากลางวันถูกเมฆดำกลืนกินไปครึ่งหนึ่งและในเมฆดำหมอกร้ายยอนั้นก็มีสัตว์ยักษ์ย้ายตัวมหึมาจับจ้องมองเขา สูงส่งครึมขลังเดชานุภาพอันมิอาจล่วงละเมิดและในขณะเดียวกันมันก็มีความเป็นสัตว์ร้ายเหี้ยมโหดนี่คืออันตรายร้ายแรงที่ฮู่หลิงเอ๋อพูดถึงฉินมู่สูดลมหายใจลึกและตั้งจิตมั่นจิตวิญญาณที่สั่นไหวของเขาก็กลับสู่ความสงบเนตรสวรรค์ปลุกพลังปราณชีวิตพลันไหลซ่านซิกแซกไปมาในดวงตาของเขาสร้างรูปรอยกพยุหะที่กลายเป็นวงแหวนในเนตรเขาใช้เนตรนั้นจ้องมองเข้าไปในหมอกทึบเบื้องหลังประตูข้างๆเขาจิ้งจอกขาวแข้งขาอ่อนร่วงลงไปกองกับพื้นนอเรียบร้อย นางพยายามตะกายกลับไปยังทิศทางเดิมที่มาด้วยความยากลำบากฉินมู่จับยกจิ้งจอกตัวอ่อนปวกเปียกขึ้นมาอย่าจับข้าใจข้าสั่นไปหมดข้าจะตายแล้วเจ้าไม่ตายหรอกแต่สิ่งที่อยู่ในวังมังกรแห่งนี้ตายไปแล้วฉินมู่หัวเราะเดาสิว่าข้าเห็นอะไร ฮู่หลิงเอ๋อไม่ตอบคำนางตะกายขาทั้งสี่ข้างไปมาในอากาศหางก็โบกซ้ายโบกขวาดูเหมือนว่าพยายามจะคลานหนีไปไม่อยากจะอยู่ใกล้ประตูนี้ต่อแม้ชั่ววินาทีเดียวฉินมู่หัวเราะต่อข้าเห็นราชามังกรแม่น้ำหยง อาจิ้งจอกตัวน้อยร้องครางพงาบแล้วก็เป็นลมไปแข้งขานางเหยียดแข็งทื่อฉินมู่ยืนดูสักพักก็เห็นจิ้งจอกน้อยแอบหรี่ตานางข้างหนึ่งเหลือบแลไปรอบๆฉินมู่ยานางอีกครั้งราชามังกรแม่น้ำหยงแข้งขาของฮู่หลิงเอ๋อดูแข็งทื่อเหมือนตายยิ่งกว่าเดิมตานางก็ปิดลงอีกครั้งราชามังกรแม่น้ำหยงตายแล้วฉินมู่ น่ะไม่รู้จะหัวเราะหรือร่ำไห้ที่นั่นเหลือแต่กระดูกของเขาใครจะรู้ว่าราชามังกรสิ้นชีวิตมานานแค่ไหนแล้วเมื่อกี้นี้ข้ามองค์ทะลุหมอกเห็นกระดูกมังกรของเขาฮู่หลิงเอ๋อลืมตาขึ้นทันทีตายแล้วว่าหรือฉินมู่พยักหน้าทีนี้เจ้าก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วตามข้าเข้าไปไหมฮู่หลิงเอ๋อส่ายหน้ารัวๆฉินมู่จึงได้แต่วางนางลงแต่เมื่อเขาเห็นนางยังคงแข้งขาอ่อนไถท้องไปกับพื้นฉินมู่ก็อุ้มนางงอขึ้นมาอีกครั้งแล้ววางไว้บนไหล่ของเขาเมื่อฉินมู่เดินเข้าไปในประตูจิ้งจอกขาวก็กระสับกระส่ายสุดๆขนของนางชี้ชันฟูฟ่องอุ้งเล็บนาง จิกกรรม https://novel-lk.blogspot.com/ หัวไหล่ของฉินมู่แน่นสองตาอันเต็มไปด้วยความหวาดผวาจ้องทื่อไปข้างหน้าไม่กล้ากระดิกเหลือบแลที่อื่นแม้แต่นิดเดียวเมื่อฉินมู่เดินเข้าไปในหมอกอฮู่หลิงเอ๋อก็จิกอุ้งเท้าแน่นกว่าเดิมและหางขนฟูของนางก็แข็งทื่อไม่ไหวติงจากนั้นเขาจึงมองเห็นเศษหยกแตกหักลอยค้างอยู่บนอากาศยังมีชิ้นส่วนของอาวุธวิญญาณกระดูกแตกหักทุกสิ่งทุกอย่างลอยไปทั่วบริเวณอย่างเงียบงันราวกับว่าพวกมันไร้น้ำหนักตอนที่เขาอยู่หน้าซุ้มประตูเขาเห็นแต่โครงกระดูกมังกรแต่ไม่เห็นสิ่งของพวกนี้ที่นี่ต้องเคยมีการต่อสู้ดุเดือดเลือดนอง แม้แต่อาวุธวิญญาณและกระดูกของยอดฝีมือยังแตกหักกระจายไปทั่วเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่นะมันเกิดขึ้นก่อนมหาภัยพิบัติแห่งแดนโบราณวินาศหรือเกิดขึ้นหลังจากนั้นฉินมู่พลันรู้สึกเจ็บแปลกที่หนังหัวฮู่หลิงเอ๋อนั่นเองที่ตกใจกลัวจนแทบตายเพราะหัวกะโหลกที่ลอยไปมา นางกระโดดขึ้นไปบนศีรษะของเขาและจิกกำหนังหัวหน้าเขาร่างของนางขดงองอขิงด้วยความหวาดกลัวจิ้งจอกขาวตัวสั่นสะท้านด้วยความกลัวทำให้หนังหัวของฉินมู่สั่นสะเทือนด้วยเช่นกันมังกร จิ้งจอกขาวกรีดร้องแล้วกระโดดลงจากหัวฉินมู่เปลี่ยนไปห้อยที่หลังของเขาสี่ขานางกอดเอวเขาแน่นทำให้ฉินมู่เหมือนกับกำลังสะพายเป้ขนมิงสีขาวตอนที่ 48 วิญญาณมังกรหืมมที่หลังของฉินมู่ปรากฏวงล้อธรรมจักรแสงแผ่รัศมีเจิดจ้าไปทั่วทิศจากศีรษะพุทธองค์แม้กระทั่งหมอกประหลาดนี้ก็ยังถูกชำระล้างโดยแสงธรรมพุทธทองเมื่อได้ยินเสียงหล่นเคร้งคร้างโดยรอบฉินมู่ก็เหลียวแลดูและพบว่ามีซากศพแห้งเหี่ยวหนังติดกระดูกจำนวนมากร่วงหล่นจากอากาศลงเกลื่อนพื้น นอกจากศพแห้งเหล่านี้ยังมีโครงกระดูกที่ปราศจากเลือดเนื้ออาเหลือแต่กระดูกขาวโพลนที่ยังคงแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์เสื้อผ้าเหล่านี้ดูกรุยกรายคล้ายชุดที่ใส่กันในราชสำนักหมอกรอบตัวเขาหายวับไปและเปิด ทัศนวิสัยให้เขาเห็นทุกอย่างกระจ่างตาทว่าเสียงเพลงที่อ่อนหวานและเศร้าสร้อยนั้นก็ยังไม่จางหายเพียงแต่เหมือนล่องลอยห่างจากเขาไปฉินมู่คลายปราณกลับคืนรูปเงาพุทธองค์เบื้องหลังเขาก็สูญสลายทำไมถึงมีซากศพมากมายซ่อนอยู่ในโถงกลางนี้แถมยังดูเหมือนไม่ใช่ชาวยุทธธรรมดาอีกฉินมู่กวาดตามองบรรดาพอแห้งและโครงกระดูกก่อนที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อยที่นี่มีศพมากมายเกินไปและที่ผิดปกติคือศพเหล่านี้ไม่ยอมเน่าเปื่อยซากร่างของราชามังกรแม่น้ำหยงข้างนอก นั่นเน่าเปื่อยไปจนเหลือแต่กระดูกแล้วเหตุใดซากศพในโถงนี้ถึงยังรักษาสภาพไว้ได้โดยไม่เสื่อมสลายเป็นไปได้ว่าเจ้าของซากร่างเหล่านี้เข้ามาในแดนโบราณวินาศหลังจากมหาภัยพิบัติพวกเขาพบเส้นทางที่นำมายังวังมังกรแม่น้ำหยงและเข้ามาในโถงใจกลางนี้เหมือนข้ากับฮู่หลิงเอ๋อฉินมู่หางตากระตุกและเขม้นมองไปข้างหน้าเพื่อพบว่าในส่วนลึกกว่านั้นของโถงกลางยังคงถูกปกคลุมไว้ด้วยหมอกประหลาดต้องเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในหมอกนั่นที่สังหารพอวกเขาและแปรเปลี่ยนศพของพวกเขาให้กลายเป็นมัมมี่ฉินมู่เสียวสันหลังวาบมือเขากำหาไม้เท้าขักคระแน่นมิน่าละไม้เท้าขักคระนี้ถึงมีค่าเท่ากับเมืองใหญ่เมืองหนึ่งเขาเพียงแค่ส่งปราณชีวิตเข้าไปในไม้เท้ามันก็สามารถเปล่งพลังมหาศาลเกินจินตนาการออกมาได้เป็นท่านยายซีที่บอกให้เขาเอาไม้เท้าขักคระออกมาด้วยท่านยายซีนั้นเอาใจใส่สวัสดิภาพความปลอดภัยของเขาเป็นอย่างยิ่งถึงกับแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆหลายรูปลักษณ์เพื่ออาลอบคุ้มกันพิทักษ์เขา2-3 วันนี้ท่านยายซีคงกังวลจนแทบตายแน่ๆฉินมู่รู้สึกสำนึกผิดแต่แล้วก็ปลุกปลอบใจตนกลับมาคึกคักใหม่เมื่อเขาสอดสายสายตาไปรอบๆแหล่งที่มาของหมอก นั้นและอันตรายที่ซ่อนอยู่ต้องอยู่แถวแถวห้องโถงนี้นั่นมันใช่สิ่งที่สังหารผู้ฝึกยุทธเหล่านี้หรือเปล่านะ ในตอนนั้นเองหมอกที่ขมุกขมัวอยู่ในส่วนลึกของโถงก็แผ่สยายมาทางเขากลิ้งงอตัวคลี่คลุมพื้นใต้เท้าฉินมู่แล้วลอยท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆและเมื่อศพแห้งเหี่ยวเหล่านั้นถูกปกคลุมด้วยหมอกพวกมันก็ยันร่างเหยียดลุกขึ้นช้าๆด้วยการเคลื่อนไหวติดขัดแปลกประหลาดหมอกยิ่งมายิ่งหนาท่วมไม่นานมันก็สูงเลยศีรษะของฉินมู่ในหมอกนั้นซากศพเริ่มล่องลอยขึ้นจากพื้นและเมื่อหมอกหนาแน่นถึงระดับหนึ่งศพแห้งเหี่ยวพวกนั้นก็หายวับเข้าไปในหมอกผีสางที่ไหนมันกล้าหลบๆซ่อนๆหลอกหลอนข้าขักขระฉินมู่ถือไม้เท้าพระแล้วเดินอาด ไปเบื้องหน้าหลังจากเดินไปได้10 กว่าวาจนได้ยินเสียงร้องเพลงอยู่ใกล้ๆฉินมู่ก็ยกไม้เท้าพระหวดฟาดเข้าให้แสงทองของพุทธอังฉายโชนและเสียงธรรมพุทธองค์ก็ห่อหุ้มรอบตัวเขาเงารูปพุทธทองปรากฏที่เบื้องหลังเขาอีกคราแสงทองเสียงธรรมสอดประสานชำระล้างม่านหมอกและทำให้ศพแห้งเหล่านั้นร่วงหล่นลงกับพื้นอีกคราหลวงจีนน้อย เสียงเสียดกระดูกพลันดังก้องภายในห้องโถงแต่ว่ามันกล่าวแค่วลีเดียวแล้วก็เงียบหายไปทำให้ฉินมู่และจิ้งจอกน้อยสงสัยว่าพวกเขาหูแว่วไปเองหรือไม่ในที่สุดฉินมู่ก็เห็นแหล่งกำเนิดของหมอกประหลาดมันมาจากรูปสลักน้ำแข็งในวังมังกรแห่งนี้ เขาเดินเข้าไปใกล้ๆรูปสลักน้ำแข็งและเห็นมังกรน้อยตัวนิดนอนอยู่ในนั้นอย่างเงียบสงบมีกระบี่หักเล่มหนึ่งที่ปักคาไว้ในอกของมันแทงเข้าไปในหัวใจระหว่างเสามังกรในโถงใหญ่มีมังกรเขียวตัวมหึมาแหวกว่ายไปมาบนอากาศมันดูเหมือนไม่ใช่ร่างเนื้อเมื่อมันสามารถแหวกว่ายทะลุผ่านเสามังกรได้เสียงเพลงดังมาจากมังกรเขียวตัวนั้นและสายตาของมันจับจ้องไม่ละไปจากร่างของมังกรน้อยในรูปปั้นน้ำแข็งสายตาของมันเต็มไปด้วยความรักใคร่อาทรและความเศร้าสร้อยก็คล้ายกับเพลงที่เปล่งออกมาจากมันอันดูเหมือนหัวใจสลายจากการที่ ทิ้งลูกน้อยไว้ในโลกตามลำพังนั่นคือวิญญาณมังกรวิญญาณของมังกรมันอาจจะเป็นราชามังกรแม่น้ำหยงหรือไม่ก็เป็นภริยาของราชามังกรแม่น้ำหยงมันเป็นมารดาและมังกรน้อยที่ถูกแช่แข็งอยู่น่าจะเป็นลูกของมัน นางคงประสบกับเหตุการณ์มหาภัยพิบัติในปีนั้นขณะที่ลูกของนางถูกกระบี่แทงด้วยบาดแผลอันถึงแก่ชีวิตแต่คงเพราะนางรักใคร่ห่วงใยลูกของนางมาก นางจึงผนึกร่างของมังกรน้อยไว้ในน้ำแข็งส่วนตัวนางก็ตกตายไปกับมหาภัยพิบัติแต่ถึงจะตายไปวิญญาณนางก็ยังคงแหวกว่ายวนเวียนในโถงใจกลางนี้คอย พิทักษ์รักษาบุตรอันเป็นแก้วตาดวงใจขณะที่ร้องเพลงกล่อมลูกของเผ่ามังกรหมายให้มังกรน้อยลืมตาตื่นขึ้นมาในสักวันหลวงจีนน้อยทางนี้ทันใดเสียยงนะนอก็ดังมาอีกหนฉินมู่มองตามทิศทางเสียงนอกจากแท่งน้ำแข็งอันลี้ลับนี้แล้วยังมีแท่งน้ำแข็งอีกหนึ่งอยู่ในโถงแท่งน้ำแข็งนี้ซ่อนอยู่ข้างหลังแท่งน้ำแข็งที่ผนึกลูกมังกรอยู่ทั้งสองแท่งน้ำแข็งเชื่อมต่อกันในแท่งน้ำแข็งนี้มีผู้อาวุโสคิ้วขาวสวมชุดสีม่วงถูกผนึกเอาไว้เสื้อผ้าอาภรณ์ของผู้อาวุโสน่าจะเป็นชุดของขุนนางเนื้อผ้าพื้นสีน้ำเงินเหลือบม่วงเหมือ อนแสงท้องฟ้ายามตะวันตกดินปักไว้ด้วยก้าวลวดลายที่เอวห้อยจี้หยกป้ายทองและกระบี่บนศีรษะเขามีมงกุฎรัดผมเก้าผู้ท่วงท่าเขาเหมือนกำลังจะเด็ดดึงอะไรบางอย่างมือหนึ่งเขาถือธงดำส่วนอีกข้างยื่นเข้าไปในแท่งน้ำแข็งลี้ลับอีกแท่งและคว้าจับลูกแก้วเขียวลูกใหญ่เท่าไข่ไก่ผู้เฒ่าผู้นี้ถูกลูกแก้วนั้นแช่แข็งหรือเปล่านะฉินมู่กระพริบตาปริบแล้วก้าวเข้าไปข้างหน้าเพื่อสำรวจตรวจตราดูผู้อาวุโสที่ถูกแช่ในน้ำแข็งจากนั้นพบสิ่งแปลกๆคือเมื่อเขาเดินย้ายเปลี่ยนมุมดวงตาของผู้อาวุโสนี้ก็กลอกมองตามเช่นกันเสียงเมื่อกี้เป็นของเขาจริงๆด้วย ฉินมู่ผงะไปนิดหนึ่งก่อนที่จะหันไปเหลียวมองศพแห้งๆอันกองอยู่ทั่วพื้นและขบคิดคาดคะเนบางอย่าง ผู้อาวุโสในแท่งน้ำแข็งน่าจะเป็นบุคคลแรกที่ค้นพบวังมังกรแม่น้ำหยงเมื่อเขาพบลูกแก้วลูกนี้ในน้ำแข็งและพยายามเอามันออกมาเขาก็ถูกแช่แข็งงังคาที่ที่เขาสามารถรอดชีวิตได้นานขนาดนี้น่าจะเพราะธงดำในมือของเขาที่สังหารผู้ฝึกยุทธผู้ค้นพบวังมังกรทีหลังเขาสูบกินแก่นชีวิตและโลหิต ดังนั้นผู้ฝึกยุทธเหล่านั้นจึงเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกทอดร่างเป็นซากศพ ถูกผนึกไว้ในน้ำแข็งมาเนิ่นนานผู้เฒ่านี้คงใช้กำลังภายในได้ไม่มากยิ่งไปกว่านั้นการที่ฉินมู่มีไม้เท้าขักขระติดตัวทำให้เขารอดพ้นจากพลังอำนาจประหลาดจากธงทมิฬและไม่ได้รับอันตรายใดๆภายใต้การปกปักของไม้เท้าที่แท้ก็เป็นไม้เท้าขักขระของหลวงจีนเท่าวัดใหญ่ฟ้าคำรามมิน่าล่ะเจ้าถึงสามารถป้องกันพลังพิสดารของหมอกนี้ได้ผู้อาวุโสในน้ำแข็งมิอาจขยับปากได้เขาใช้การสั่นสะเทือนคอเพื่อเปล่งเสียงแทนแต่เจ้ามิใช่หลวงจีนหวัดใหญ่ไฟค้ามครามไฉนถึงมีไม้เท้าของหลวงจีนเท่านั้นฉินมู่ตอบไปอย่างสัตย์ซื่อ ศิษย์ของเขาพ่ายแพ้แก่ผู้เยาว์ผู้เยาว์จึงชนะพนันได้ไม้เท้ามาครอบครองชนะพนันได้มาผู้อาวุโสเปล่งเสียงหัวเราะจากการสั่นสะเทือนคอไอ้หลวงจีนเฒ่าขี้เหนียวนั่นยอมเสียไม้เท้าด้วยหรือเจ้าอายุเท่าไหร่ ฉินมู่ตอบผู้เยาว์จะครบ12ในฤดูใบไม้ร่วงนี้ผู้อาวุโสเสื้อม่วงกล่าวชม12ขวบแต่สามารถเอาชนะศิษย์ของหลวงจีนเท่านั้นได้เก่งกาจเหนือล้ำจริงๆฉินมู่กระพริบตาปริบอย่างใสซื่อแล้วเอ่ยถามเหตุใดผู้อาวุโสถึงถูกผนึกไว้ในน้ำแข็งผู้เฒ่านั้นหัวเราะเบาในคอแล้วกล่าวแน่นอนว่าเบื้องหลังเหตุการณ์นี้ต้องมีเรื่องเล่ายาวๆก่อนหน้านั้นนานแสนนานมาแล้วเมื่อให้อย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนฉินมู่ยั้งเท้าและหันมาตอบด้วยสีหน้าลำบากใจผู้อาวุโสผู้เยาว์กำลังร้อนใจจะรีบกลับบ้านไม่มีเวลารับฟังเรื่อง เล่าผู้อาวุโสกระแอมไอกล่าวต่องั้นสรุปสั้นๆคือข้าได้พาศิษย์หลายคนเดินทางท่องเข้ามาในแดนโบราณวินาศและพบผ่านสถานที่นี้โดยบังเอิญเมื่อเห็นศพแห้งเหี่ยวจำนวนมากข้าก็รู้ทันทีว่าลูกแก้วมังกรนี้คือตัวการที่สังหารทุกคนผู้เข้ามาที่นี่สูบกินแก่นชีวิตและโลหิตเปลิยนพวกเขาให้กลายเป็นมัมมี่สาเหตุที่ลูกแก้วทำเช่นนั้นก็เพื่อต่ออาชีวิตให้กับลูกมังกรตนนี้สำหรับข้าที่เป็นผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งมิอาจอภัยให้กับพฤติการเยี่ยงนี้ข้าจึงตระเตรียมจะสยบลูกแก้วมังกรเพื่อมิให้มันก่อเพศภัยกับผู้อื่นอีกต่อไป แต่ทว่าข้าคาดคะเนผิดไม่นึกว่าลูกแก้วนี้เป็นลูกแก้วของมังกรเทวะ ดังนั้นข้าจึงถูกผนึกในน้ำแข็งศิษย์ของข้าทุกคนไม่มีใครรอดแก่นชีวิตและโลหิตของพวกเขาถูกสูบไปหล่อเลี้ยงมังกรน้อยในน้ำแข็ง ฮู่หลิงเอ๋อที่ซ่อนอยู่ในเสื้อของฉินมู่โผล่หน้าออกมากระซิบกระซากท่านเชื่อเรื่องของเขาหรือเปล่าคุณชายฉินมู่ลังเลข้อคาดคะเนตอนแรกของเขาตรงกันข้ามกับคำบอกเล่าของผู้เฒ่านี้เรื่องเล่าของผู้เฒ่าบอกเล่าเรื่องราวของแม่มังกรที่ใช้ลูกแก้วมังกรทำร้ายผู้คนสูบเอาแก่นชีวิตและโลหิตพวกเขาไปยืดอายุต่อชีวิตบุตรของนางและยิ่งไปกว่านั้นผู้อาวุโสนี้ยังดูเป็นคนเที่ยงธรรมซึ่งเพลี่ยงพล้ำต่อแผนร้ายของลูกแก้วมังกรขณะที่ฉินมู่คาดเดาว่าผู้อาวุโสนี้ซึ่งผนึกในน้ำแข็งเขาต่อชีวิตตนเองโดยใช้วิชามารเพื่อสูบกิจ นักแก่นชีวิตและโลหิตของผู้ฝึกยุทธเหล่านี้ฉินไม่อาจปฏิเสธได้ว่าสองเรื่องราวสามารถเป็นไปได้จริงทั้งคู่แต่เรื่องราวใดเป็นเรื่องจริงกันแน่นะ ฉินมู่มองไปรอบๆแล้วเห็นหมอกคืบคลานเข้ามาหาเขาอีกคราเขารีบกระแทกไม้เท้าขักขระลงบนพื้นพุทธองตรัสไว้ว่า เงารูปพุทธองค์ปรากฏเบื้องหลังเขาอีกครั้งเสียงสันสกฤตจากเงารูปนั้นแผ่พุ่งสั่นสะเทือนโดยรอบนับแต่จักรวาลถึกนามเนอสรรพสัตว์ล้วนเกิดใหม่และตายวงเวียนไม่รู้จบสิ้นเพราะสรรพสัตว์เหล่านั้นไม่กระจ่างถึงสัจธรรมอันบริสุทธิ์ว่าไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้เป็นตัวตนร่างเป็นมายาทุกๆสิ่งเป็นมายาด้วยหลงผิดคิดยึดติดในมายาสรรพสัตว์จึงได้แต่ว่ายวนในวัฏสงสารวัฏสงสารวัฏสงสาร วิชาพุทธของวัดใหญ่ฟ้าคำรามนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆผู้อาวุโสในน้ำแข็งชื่นชมไม่ทราบว่าผู้อาวุโสมีนามว่าอะไรผู้อาวุโสในน้ำแข็งรีบตอบข้านามว่ากู่ลี่หนวนเป็นครูสอนองค์ชายรัชทายาทแห่งจักรวรรดิสันตินิรันดร์และเป็นขุนนางชั้นหนึ่งหากว่าเจ้าช่วยข้าออกไปจากที่นี่ข้าจะให้ทรัพย์สินเงินทองมากมายไร้ประมาณแก่เจ้าเมื่อพวกเรากลับไปจักรวรรดิสันตินิรันดร์
อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ